ส่งงานประตูสไลด์ไฟฟ้าชุด สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อันนี้ติดข้างซ้ายมาแล้วนะครับ มาเพิ่มข้างขวานะครับ ชุดนี้ยังสั่งงานที่มือเปิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูครับ สั่งปิดได้นะครับ แล้วก็สั่งเปิดได้ที่มือเปิดนะครับ ชุดนี้จะมีเซ็นเซอร์ยางกันหนีบให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ยางกันหนีบจะยาวตลอดประตูเลยนะครับ เซ็นเซอร์ยางกันหนีบจะโดนนิดเดียวนะครับ เวลาปิดมานะครับ เวลาปิดมาจะโดนนิดเดียวครับ แตะนิดเดียวครับ นี่ครับ นิดเดียวครับ ขออีกทีครับผม นี่นะครับ ชุดนี้ยังสามารถสั่งหยุดประตูได้ด้วยนะครับ สั่งปิดเข้ามาแล้วก็สั่งหยุดนะครับ สั่งเปิดแล้วก็สั่งหยุดนะครับ สั่งหยุดได้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ